สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำแกงอ่อมขี้เหล็กนะคะ นี่ก็เป็นหนังวัวนะคะ พริกกับหอมที่ตำไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นน้ำยะนางนะคะน้ำยะนางข้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกงกันเลยค่ะ เราก็ใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะ ใส่ขี้เหล็กลงไป ใส่ขี้เหล็กแล้วก็ ตะไคร้ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่หนังลงไปแล้วนะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ตอนนี้เราจะใส่ ใบนางรักลงไปนะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมใส่ใบนางรักลงไปหอมมากเลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์ค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวแวะทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์ได้เลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆรอได้เลยนะคะ สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยค่ะ